สวัสดีครับ สวัสดีจ้า วันนี้มางานพ่อต่อกง
ท่านใดที่ไหว้เต่าแล้วเชิญด้านหลังนะครับ
มาถ่ายให้ชมดูกันพ่อต่อกง
หลัง รถเสมียนนะครับจะมีกล่องกระดาษอยู่ สำหรับกล่องนั้นนะครับจะมีใบสะเดาะเคราะห์ให้ท่านเขียนชื่อนามสกุลนะ สะเดาะเคราะห์ในวันสุดท้ายที่เราไปส่งเราอมตะกองนะครับเราก็จะทำพิธีสวดมนต์ให้แก่ทุกท่านที่มีรายชื่อในนั้น ได้สวดมนต์แล้วก็ได้อ่านรายชื่อ ให้องค์พ่อตะกงได้รับทราบว่าท่านได้มาร่วมไหว้เต่าในปีนี้ ขอให้กลับบ้านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้มีงานมีการที่มั่นคง นะครับ ไหว้เสร็จแล้วก็เชิญนะครับแวะนะครับด้านหลังนะ มีกระดาษนะครับสะเดาะเคราะห์ เหมือนกับกินผักนั่นแหละครับกินผักก็เรียกว่ากล้วยหาดกล้วยหาดอันนี้ก็เหมือนกันแต่นี่เราไม่ต้องขึ้นสะพานเราเขียนชื่อ ใส่ลงไปในกล่องนะครับเจ้าหน้าที่ทางศาลเจ้าวันสุดท้ายเราก็จะไปทำหน้าที่ของเราโดยส่งองค์พระตะกงและ ลวดลายนะครับเอากระดาษของท่าน ได้ให้ทาง สวรรค์ได้รับรู้ว่าท่านคนหนึ่งที่ได้มาร่วมงานในปีนี้